สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำกินเลี้ยงปีใหม่กันที่บ้านใช่ป่ะ เรามีเป็นหมูสามชั้น มีกุ้ง มีอะไรเงี้ยพวกนี้ แล้วก็มีเนื้อชิ้นหนึ่งพอแล้ว ชิ้นเนี้ยสามร้อยเก้าสิบบาท ซื้อที่โลตัส เออ นี่นี่โอเคอยู่นะ มันเป็นเนื้อออสเตรเลีย สันนอก เรามาย่างก่อน แต่เราย่างเราไปอบ เตาอบตอนเนี้ยเรา warm เตาอบไปแล้ว สองร้อยยี่สิบ องศา เดี๋ยวเราย่างเอา crust มันก่อน จริงๆอันเนี้ย เราโรยนี่ไปแล้วนี่ เราโรยตัว เกลือ นี่โรยเกลือแล้วก็มีออริกาโน่นิดหน่อยพอ อุ้ยเตาไหม้ปิดกัน เบาหน่อยจริงๆมันต้องซับน้ำเลยนะแต่เราขี้เกียจ แค่นี้ไม่มีอะไรมาก ไฟก็แรงหน่อย สร้าง crust ด้านนอกมัน เราสร้าง crust ด้านนอกให้มันกรอบๆหน่อย
อันนี้ไม่ทาเนยหน่อยเหรอ
ไม่ทา ใส่เนยด้วยเหรอ
ไม่รู้แค่ถามเฉย
ไม่ใส่ไม่ใส่ ใส่เนยก็ได้มันก็หอมดี เราย่างดิบๆอย่างนี้แหละเราแค่อยากได้กลิ่นเนื้อแล้วก็ได้กลิ่นของ ไอ้ตัวอะไรอะ เกลือที่เราใส่ไป รอไปไม่ยากทำสเต็กเผลอๆไม่ต้องอบด้วยซ้ำเพราะชิ้นมันบางเห็นปะชิ้นบางแค่เซนเดียวเอง มานี้ได้ได้ครัชฝั่งแล้ว นี่ ครัชอย่างนี้ เราว่าน่าไม่ต้องอบแน่เลยอะ ว่าแค่นี้ก็น่าจะสุกแล้วอะ ไอเนื้อเนี้ยเรา ทำให้มันละลายใช่ป่ะ แล้วก็เอาผึ่งให้มันเป็นอุณหภูมิห้องแล้วค่อยมาย่างจะย่างง่ายเพราะว่าเนื้อข้างในจะไม่เย็น จะคุมง่าย แต่พอมันมีมันอย่างเงี้ยมันจะย่างยากนิดนึงเพราะเนื้อเนื้อมันสุกใช่ไหมแต่ว่ามันอ่ะ มันจะไม่สุกมันจะสุกยากกว่าฝั่งมันอ่ะ เพราะเนื้อเนี่ยเราไม่ย่างจนสุกเราเอาแค่มีเดียมพอ พอไหมพอละ ทีก็ปล่อยเห็นไหมได้แล้วได้คลัชใช่ป่ะ เดี๋ยวเราย่าง มันอันเดียว ทำเป็นแนวราบกับมันอะง่ายจะนี่กว่า
ไม่เอาชามเอาอย่างเดียว แต่เราไม่ใส่
พอเราย่างเนื้อได้ที่ใช่ป่ะแล้วก็เนื้อมาพักไว้แบบนี้ทุกคน นี่ให้มันเลสก่อน การเลสจะทำให้ตัว ความร้อนอะซึมไปข้างในแล้วเนื้อข้างในจะเป็นสีชมพูข้างในไม่สีแดงจะเป็นสีชมพู medium น่าจะ medium พอดีแหละอันเนี้ยน่าเป็น medium พอดี หอมแล้วเห็นนี้ไหมนี่นี่สถานนี้ มันมีน้ำมันเหลือเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันเนี่ย มาผัดเป็นข้าวผัดโดยที่เราจะเอากระเทียมนี่ เราเอากระเทียมใส่เข้าไปเขาจะยังไม่ใส่พวกเนยพวกอะไรเข้าไปอ่ะ เพราะว่าเผื่อมาทำพวกนี้แหละ เดี๋ยวเอากระเทียมสับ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 หยาบๆนี่แหละไม่ได้หรอกแล้วเดี๋ยวปรุงแค่เกลือพอแล้วแต่เพื่อหลานกินด้วยไม่ได้ใส่พริกไทย อ่ะเดี๋ยวเราโยนกระเทียมใส่เข้าไปเลย
จุดเตาแล้วเหรอ
ยังไม่จุดเดี๋ยวกระเทียมไหม้ เราไม่อยากเจียวจนเป็นกระเทียมเจียวอ่ะเดี๋ยวเนื้อลงอบก่อนให้มันไม่โดนความร้อน ลองไฟหน่อย อย่าคิดเยอะนะมีคงมีข้าวอยู่ไม่เป็นไรเนี่ยเราเอาทัพพีเนี่ยไปคดข้าวมา เผ็ด เอโอไปน้อยอยู่นี่ เนย เนยจืดนี่เราใช้ของออคิด ที่เป็นแบบ pure butter นะนี่ดูดีๆเวลาเลือกเนยอ่ะมันจะมีเขียนอยู่ว่า pure butter หรือว่าเป็น butter ผสมมานะ ต้องดูดีๆ ถึง butter ผสมก็ได้นะไม่ได้อะไรกลิ่นมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะแยะมากมายขนาดนั้นหรอก เนยน่าจะเยอะไปหน่อย กลายเป็นข้าวผัดเนยไปแล้ว
อันนี้ที่จะทำก็คือข้าวผัดกระเทียม
อืมเอาลงข้าวผัดกระเทียมแล้วก็ใช้มันเนื้อมาเป็น ตัวช่วยกลิ่น แต่นี้เนยน่าจะเยอะไป แล้วข้าวนี้แฉะด้วย บีบีเข้าไป ข้าวมันก็ไม่ได้เชิงแฉะหรอกมันเหมือนเป็นข้าวใหม่อ่ะ มันก็เลยเป็นแบบเนี้ย ไม่ได้ใช้กระทะผัดดีๆนะ ขี้เกียจล้าง แล้วก็กระทะที่มันย่างกับไอตัวเนื้อมันก็จะมี กลิ่นความเป็นเนื้อกลิ่นครัชกลิ่นไม่ไหม้หน่อยใช่ป่ะ เออนี่แหละแล้วก็เอาตรงนี้แหละมาเป็นตัวล้างกระทะคือเอาเอาข้าวเนี่ยมาล้างกระทะนั่นแหละแล้วก็เอากลิ่นดีๆของมันอ่ะ เข้าเป็นเม็ดข้าว ใครจะผัดข้าวผัดหรืออะไรเงี้ยก็วางแผนดีนะจะใช้กระทะไหนในการย่างเนื้อหรือทำอะไรอ่ะ นี่สีมันก็จะเป็นเงี้ยเป็นน้ำตาลน้ำตาล ใส่เกลือน้อย นี่เกลือเหมือนเดิมใส่เข้าไป นิดเดียวพอนะเพราะว่า เมื่อกี้ที่เราย่างเนื้อเราโรยเกลือแล้วน้ำมันจากในนี้มันก็จะ เค็มนิดหน่อย ค่อยๆผัดไปไม่ต้องผัดให้มันเหมือนจีนก็ได้ นี่ไง ได้แล้วใช้ทุกอย่างอย่างมีคุณค่าที่สุด นะ เนี่ยไอของที่มันติดกระทะเนี่ยของอร่อยอย่างนั้นเลยของดี แต่ว่าไม่ใช่ว่ากระทะมันไหม้นะก็ต้องคุมไฟดีไม่ให้กระทะมันไหม้ เนี่ยการทำอาหารมันคือการคุมไฟนั่นแหละ นี่หอมจังเลย หอมไหม หอมไหมไม่หอมหรอก ผัดผัดผัดแค่นี้ได้แล้ว เราไปกินกัน พอเราผัดข้าวผัดเสร็จใช่ป่ะเนื้อเราก็ได้พอดีนี่เลสเนื้อไปแล้วถ้าเราทำเนื้อดีๆอ่ะน้ำตรงเนี้ยมันจะน้อยเพราะว่าเราปิดรูขุมขนข้างนอกหมดแล้วน้ำมันจะออกมาน้อยน้ำมันจะรุนขังอยู่ข้างในให้มันจุสมากๆนี่พอแล้ว มา นี่มาหั่นกัน เลสเนี่ยก็ใช้เวลาสักห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่เนื้อ นี่นะ ถ้าเป็น medium medium well ด้วยมั้งอันเนี้ย โอ้ยมีดนี่คมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ นี่ เห็นปะ นี่ น่าจะเป็น medium well เกือบ done เลยอะ กะเวลาผิดไปอยากได้ medium เหมือนกันนะแต่ว่าทำเกิน นี่ก็หั่นมาสัก ครึ่งเซนได้ไหมมาสักครึ่งเซน เวลามีเนื้อดีๆอ่ะอย่าหั่นให้มันบางนะนะเหมือนในคอหมูอ่ะตามร้านคอหมูชอบหั่นบางๆอ่ะเราไม่ชอบเลยเวลาทำคอหมูอ่ะเราหั่นหนาตลอด แต่ก็แล้วแต่คนนะแต่เราชอบแบบหั่นหนา ใส่จานเดิมแล้วกัน เราคนขี้เกียจล้างอย่างเรานะ นี่ เวลาจะกินปิ้งย่างใช่ป่ะนี่ก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับสามชั้นนี่คือสามชั้นอันนี้ของ ซี พี โอ กล่องไปแล้ว อันนี้ ซี พี เขาจัดชุดมาใช่ป่ะ ทั้งหมดนี้มันหกร้อยกรัมราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ มันจะเป็นอ๋อไงดีอะจับมาจับเลยกันนี่ หนาอย่างนี้หนามันเซนหนึ่ง ครึ่งเซนเซนหนึ่งนี่ เป็นหมูที่เอาไว้ย่างเหมือนหนังเกาหลีอ่ะ <coughs> โอ้ยไอ
ซีรีส์เกาหลีไม่ใช่หนังเกาหลี
เออ ซีรีส์เกาหลีหนังเกาหลีแหละเออเขาใช้อย่างเงี้ยย่างกันเขาย่างแค่แล้วก็กรรไกรตัดได้ลมเดี๋ยวห่อผักกิน เขาเกาหลีปุ๊บขาดไม่ได้คือกิมจิไว้กินคู่แต่ว่าไอตัวหัวไชเท้าดองอ่ะ ไม่ได้เอามาเออ อันนี้ คือสามไม่ใช่สามชั้นอันนี้คือสันคอ สันคอหมูซื้อมาโลนึง อ๋อ แล้วนี้นี่เราไปเจอที่ ซี พี มา
เฟรชมา
ที่ ที่โลตัสก็มีนะเป็นกุ้งแบบเนี้ยมันเป็น
กุ้งแปซิฟิก
กุ้งแปซิฟิกเออกุ้งแปซิฟิกสองร้อยเก้าบาทเนี่ยครึ่งโลแกะมาให้แล้วข้างหลังก็ตัดไอ้ขี้มาให้แล้วอ่ะไอ้ตรงเส้นดำอ่ะ
หรอ
พร้อมย่างใช่ข้างหลังเนี่ยตัดมาให้แล้ว ใช้มือเลยนะ นี่ พร้อม โคตรของโคตรพร้อม
คือผ่าหลังอาหาร
นี่คือใช่พร้อมกินพร้อมย่าง แล้วก็ซอสโหเช็ดนี่นี่หยาบหยาบโดนมากแน่ ซอส พอนสึขาดไม่ได้พอนสึก็เป็นแบบโชยุเปรี้ยวๆอ่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มยากินิคุอันนี้เราไม่เคยกินรสชาติเป็นไงแต่จากที่ดมอ่ะ หอมมากอันเนี้ยขวดนี้ได้เกือบสองร้อยมั้งร้อยกว่าบาทอ่ะ
มันเป็นสูตรอะไรนะ
มันเป็นสูตรที่ใส่ผักลงไปผลไม้อ่ะมันเขียนว่าสูตรผสมผักและผลไม้แต่ด้านหน้าเป็นรูปผลไม้แล้วก็มีตัวกระเทียมมีขิงมีแอปเปิ้ลมีหัวหอม หอมมากตัวเนี้ย เดี๋ยวกินว่ากันทีอีกตัวหนึ่ง น้ำจิ้มงา นี่นี่น้ำจิ้มงา
รสอะไรสูตรอะไร
ไหนสิสูตรอะไร รสซอสปรุงรส โหซับซ้อนเนี่ยซอสปรุงรสรสมิโซะผสมงาเออมิโซะผสมงาคือเป็นไอซอสถั่ว มิโซะมันคือเป็นถั่วใช่ป่ะถั่วหมักมิโซะแล้วก็เป็นผสมกับงา
ยกดื่มเลยเหรอ
ทุกดื่มนี่ อ๋องา คิดถึงปาปริก้อนเหมือนกันนะ เห็นคล้ายปาปริก้อนเลย น้ำจิ้มก็จะมีสามอย่างนี้แหละเขาจิ้มแล้วก็เป็นผักห่อเนี่ยโชว์ผักหน่อย นี่ ผักสลัดรวมทั้งหลาย อ่าซื้อเป็นสลัดรวมมาถุงละแปดสิบกับเก้าสิบบาทอ่ะคุ้ม พอแล้วไม่ต้องล้างด้วยแล้วก็รสชาติดีด้วยไม่ต้องเสี่ยงไปซื้อตลาดแล้วมันขม นี่เนื้อย่างที่เราย่างเมื่อกี้ก็เดี๋ยวมากินคู่กัน พอไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละแล้วก็มีอันนี้ มาให้หลานมาย่างเล่น
จริงๆเราขาดสาหร่ายเราเลยมีสาหร่าย
อ๋อใช่มีสาลายอีกเราซื้อสาหร่ายของไมชิตะเนาะเออก็เป็นสาหร่ายแผ่นไปเดี๋ยวห่อผักหมูลงสาหร่าย
จิ้ม
น้ำจิ้มกรอบเสร็จเรียบร้อย
หิวเหรอ
หิวใช่เดี๋ยวไปย่างกันไป
ทำไมอ่ะ
น
สับี่ปะรด
โห ย่างเลยสามชั้นก่อน น
เปรี้ยวปะ
ี่
โอ้ยมันเย็นจัด
โอ้ โอ้ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เลยอ่ะยังไม่ค่อยเบิร์นเท่าไหร่ ค่อยๆย่างไป ยังไม่ค่อยมีพรัชเลย เดี๋ยวต้องเพิ่มไฟหน่อยเธอจะเอาน้ำจิ้มไหน
ลอง
เอาอันนี้ไหม อันนี้ก่อน เห็นน้องบอกว่าอร่อยอยากกินที่ขวด
เดี๋ยวข้าวหน่อยนะข้าวจะหมดน้ำลายเอา
เอาเลยครับ กินกินไปเลยคุณแม่ โอ้ยมันเหลวเหรอ ที่เอาอะไรมาจิ้มเอาเนื้อจิ้มเหรอ ต้องเนื้อแหละ กินไปเลยคุณแม่ไม่ต้องชิมกินเลย อืม
อืม
เป็นไงน้ำจิ้มเป็นไงบ้าง
อร่อย
รสชาติเป็นไงช่วยบรรยายจากคำว่าอร่อยได้ไหม
เค็มๆหวานหวานเค็มเค็มหวานหวาน
โอ้
นัวนัว ผสมแล้วลองลองอันนี้ก่อนนะ
นัวๆด้วย เดี๋ยวลองเทนี้ดีกว่าลองเทอ๋อ เดี๋ยวงาที่น้องเดี๋ยวเทใส่ถ้วยเขาก็ได้งา
ร้อน
เดี๋ยวระหว่างรอ รอน้ำจิ้ม
สีดำ
นี่รอน้ำจิ้ม นี่สามชั้นสุดโปรดของเรา ว้าวสีเริ่มขึ้นแล้วดูสีเริ่มขึ้นแล้ว กระเด็นเหรอ
เดี๋ยวเราตัดไว้ด้านข้าง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราเอากุ้งมาใส่ขอลองเนื้อกับนี่บ้าง
แต่รู้สึกว่าเหมือนแบบน้ำจิ้มมันมันมันหน่อยปะ
น้ำจิ้มอ่ะ
จิ้มเนื้อดีมาก
นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มว้าวนี่
ไม่ค่ะ
อืม
แล้วอะไรเสียบอะคะ
อร่อย มันเค็มหวานหวาน ข้าวเทียม หอมเนื้อเรา
ใช่
อืม หอมเนื้อหอมจะจืด ต้องการเกลือหน่อยแต่ว่ากินกับเนื้อที่จิ้มมันจิ้มก็อร่อยนะ อร่อย ลองจิ้มงาบ้าง อืม นี่คือน้ำจิ้มมิโซะกับงาเหลวไหมเนี่ย วับเอาเหลวหน่อยนึง โอเค นี่คือน้ำจิ้มตัวนี้ นี่ หาซื้อกันได้นะจ๊ะเนื้อมันเย็นหมดแล้วอ่ะเสียดาย ชึบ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 
ไม่มีอะไร ไม่มีไม่มี
อืม
ได้
แบบมิโซะ มิโซะงาก็อร่อย ออกหวานหวาน อืม อืม อ๋อ เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วเธอตัดเธอตัดเลยเธอตัดเลยนี่ตัดตัดตัด พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่เอา
ตัดชับชับตัดชับชับ ตัดชับชับไปเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อืมนั่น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 เนี่ยนั่นเนี่ยเอ้ยให้เขาตัดไหม นี่เราก็ตัดแล้วก็เดี๋ยวผึ่งไว้ที่ขอบ หาอื่นมาย่างแล้วกุ้งเกิ้งนี่คือวัตถุดิบลับของเราที่เราไปอบตอนแรกเราจะเอาเตาอบมาอบเนื้อใช่ป่ะทีเราใส่นี่เข้าไปแทนใส่ฟักทอง อบนี้อบสิบห้านาทีไฟสองร้อยยี่สิบถูกพอดีเลยสุกแล้ว เดี๋ยวมาลองกัน อืมฟักทองเหยื่อปิ้งย่างอร่อยมากเลยนะ อ๋อหวานหอม อืมข้าวอบนะอร่อยอืม อืมแล้วเธอก็ ตัดตัดย่างย่างเข้าไป นี่หมูสามชั้นนะเนาะ ยังไงมันก็อร่อย หมูสามชั้นหมูสามชั้น ย่างได้เลยครับคุณแม่ ย่างเลย โอ้คุณแม่ย่างดูคุณแม่เขาย่างย่างทีสองชิ้นสองชั้นของเขาน่ะไม่เคยขี้ของเขาหรอก ย่างไปงั้นน่ะนี่แต่สามชั้นเราสีสวยสุดๆฮะ โอ้โหเดือดดุบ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 เลย อ้าว ผู้ใช้ตะเกียบที่เก่งกาจสุดสองคนนะครับกำลัง แย่ <laughs> งกันอยู่ว่านี่ทำอย่างนี้สิอย่างนี้สิผู้ใช้ตะเกียบเก่งกาจทั้งสอง คือเขาอยากได้กุ้งอ่ะ
ค่ะ
อยากได้กุ้งจังเลยล่ะ ไหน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 
ไอ้ที่
เดี๋ยวขอบเกียร์ขอบ
ข้างนี่อะไรคะ
หืม
ไอ้ข้างๆนี่อะไรคะเนี่ย
กินได้เลยนะ
หมูสามชั้นกินได้เลย
มาค่ะไหนกุ้งอ่ะ
กุ้งกุ้งนี่กุ้งอยู่นี่กุ้งนี่กุ้งนี่นี่กุ้ง อ่าอ่าหยิบให้เธอ โอ้สามสี่ตัวก็ได้ อ๋อนี่
แม่หก
โอ้ไปไปรีบรีบช่วมกระโดดแล้วเออเชือกกระโดดไปแล้ว
เชื้อโรค เชื้อโรคไม่
หลักการนี้จะบอกว่าใช้ไม่ได้จริงครับตกปุ๊บเชื้อโรคก็ตกปั๊บนะครับ
เราก็คิดว่าไม่มีเชื้อโรคที่ปล่อยวางปล่อยวางลูกปล่อยวาง
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเชื้อโรค นี่คือ fact fact ทางวิทยาศาสตร์นะครับคือมีเชื้อโรคครับเราจะปล่อยวางไม่ได้ครับเชื้อโรคเกิดขึ้นได้เสมอครับ
อ่าได้
บางอย่างปิดหูปิดตาซะบ้างก็ดี
นี่คือ fact ไม่ดีครับเราควรจะรับรู้ครับ
อ่าได้
นี่
สวยเวอร์ เอาละ เปิดเปิดไอ้นี่แล้ว
ขอกินชิ้นนี้ชิ้นหนึ่ง
ดูกุ้งดิเขาผ่าหลังให้เรียบร้อยที่บอกเห็นปะ โคตรสวยเลยดูดิ ถ้าเราย่างกับมันหมูนะโอ้โหเนี่ยดูดิ
กับมันซะหน่อยหนึ่งนะ
เราเอาหมูสามชั้นวางใช่ป่ะให้มีมันเคลือบแล้วก็เอากุ้งลงหัวเอาดูดิ นี่นะเอาไวน์ใส่นะแล้วปล่อยให้ฟันควันลุกนะว้าวสุดยอดสุดยอด นี่กุ้งกุ้งกุ้งเอาเลยแม่เอาไปเลยครับ
เออ
ไม่ต้องลีลากินเลยครับ
ลีลา
เรียบร้อย
ลีลาเผื่อถ่ายไงเมื่อกี้สโลว์สโลว์ไม่ถ่าย
ไม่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 มีต้อง slow ทั้งนั้นนี่กุ้ง โอ้ตัวมันใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่แล้วก็ใหญ่นี่เราบอกว่ากุ้งตัวมันใหญ่จริงนะเนี่ยดูดิ เห็นปะเทียบกับหน้า เทียบกับตาก็ได้โอ้ ใหญ่ โอ้หอมย่างผ่านมันหมูหอมจิ้มกับยากินิคุด้วยอ่ะ เพราะยากินิคุอะ work สุดแล้ว เนื้อพ่อไปอุ่นกันนะ
จีจี
นี่ยากินิคุ อืม อืม อืมอร่อยมากเลยกุ้ง
แล้วไงคะ
อืม อร่อย
เดี๋ยวคุณยายไปดูด้วยมาทำก่อนเลย
อืม กุ้งเขาดีเลย กินเหมือนมีเนยเลยแต่ไม่มีอ๋อมีมีข้าวนี่แหละ อร่อยอร่อยอร่อยนี่กุ้งกุ้งนี่คือกลับไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ
ฟังเสียง
ไม่มีเสียงหรอกเพราะไม่มีไมค์
แรงมาก เนื้อเด้งอร่อย
ว้าวเนื้อเด้งอร่อยใช่ไหม อืม ไม่อีกตัวหนึ่งพังแล้วแต่ต้องมีไม้ละ
นี่นุ่นนาอามดิเจ้านายนุ่นนาอามหนู
นี่ย่างใหม่กุ้งกับย่างนี้
ไหนของนาอาม
แล้วก็วิธีกินเจ้าสิ่งนี้นี่คือสามชั้นนี่
วันนั้นเจอเพื่อน
คือการเราเอาไอ้นี่เว้ยผัก
ก็ วันนั้นวันนั้นคุณแม่เจอเพื่อนคุณแม่ไปวงการ
นี่ ผักนี้ เอาผักใช่ไหมเดี๋ยวพริกก่อน นี่ นี่พริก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 ใช่น้อยลงดึกน้อยลงตอนดึกนี่ผัก แล้วเราก็ เอาหมูสามชั้น จิ้มน้ำจิ้ม นะจิ้มจิ้มกันจิ้ม ถูกแล้วถูกแล้วทำถูกแล้ว จิ้ม นี่หมูไปจิ้มจิ้มมาแล้ว วางเสร็จ ผักน้อยๆหมูเยอะๆ แล้วก็ สาหร่าย ขอข้าวสักหน่อยหนึ่ง ข้าวปั้นเป็นก้อนกลม นี่ วาง แล้วเป็นคำแบบนี้เห็นนะ นี่ อยู่บนข้าวอย่างนี้แล้วก็กระซวกเข้าไปอ้าว อืม อร่อย ตบท้ายด้วยอย่างนี้
เอาได้เฉย
อืม คุ้มเจ อืม อร่อย อืมอืม อืม อร่อยเลย
กินกับสับปะรดก็อร่อย
อืม และนี่คือปาร์ตี้ของเราครับไปแล้วบ๊ายบายดูคนนี้ไม่เคยทำอะไรเลยนะครับก็นั่งกินอย่างเดียว
ก็นั่งกินเป็นพ็อปอยู่เป็น backdrop ข้างหลังไง
ไม่พูดไม่จาอะไรทั้งนั้นอืมโอเคไปแล้วนะเจอกันบ๊ายบายปีใหม่ครับเจอกันปีหน้า ตัดคลิปทันด้วยหรือไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะทันเดี๋ยวลงพรุ่งนี้แหละก็คือวันที่หนึ่งเนาะพรุ่งนี้บ๊ายบายเจอกันครับไปไหนไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับบ๊ายบาย